ปลากระป๋องใส่ลงไป อ่ะ ฝาไม่เอากินไม่ได้
เทพหลายเทพหลายเทพหลาย
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำผัดกระเพราปลากระป๋องกันนะครับเมนูง่ายๆทั้งนั้นเลย อันดับแรกก็ต้องใส่น้ำมันก่อนนะครับ ตามด้วยพริกนี่พริกกับกระเทียมนะครับ ตามชอบเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้หอมเลยนะครับ นี้เราจะทำราดข้าว หนึ่งจานเหมือนเดิมฮะ นี่ ปลากระป๋องใส่ลงไป อ่ะ ฝาไม่เอาฮะกินไม่ได้ นี่ <coughs> ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม น้ำมันหอยเล็กน้อย ก็ น้ำตาลทราย ใครจะยีก็ได้นะฮะเนี่ยแบ่งซะหน่อยก็ได้อ่ะ นี่ประมาณนี้ ผมชอบเป็นชิ้นมากกว่านะครับ นี่ดู ท่ามกลางแสงแดด เราจะโรแมนติกขนาดนี้ กระเพรา ง่ายๆฮะจบเร็ว เฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เรียบร้อยนะครับผม นี่ตักใส่จานเลย นี่ผมเตรียมข้าวไว้แล้วนี่เลย ราดเข้าไป ดูสิ โอ้แสงมันจ้าเกินอ่ะเนาะ ดูสิครับ นี่ เรียบร้อย กับ ผัดกระเพรา ปลากระป๋องนะครับผมนี่ดูสีสันซะก่อน เหมือนเดิมนะแบ่งใครไม่ได้เหมือนเดิม หน้าตาน่าทานมากๆนะครับผมลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนกับเมนูนี้นะครับผมไม่ถึง3 นาทีเลยนะครับ ผัดกระเพราปลากระป๋องแซ่บแน่นอนสวัสดีครับ